สวัสดีครับผมโชคครับผม
สวัสดีครับผมนาโนครับ
พวกเราสองคนนะครับมาจาก .a 2 ชาวไทยนะครับผมวันนี้เราจะมาแจกรางวัลประจำเดือนตุลาคม
เอสองช็อปไทยนะครับผม ใช่ครับซึ่งเดือนนี้จะเป็นรางวัลของ Demi-hero จำนวน3รางวัลด้วยกันนะครับ
ครับผมผู้โชคดีก็จะมี3คนนะครับผมแต่ละคนก็จะได้ไปคนละ1ตัวนะครับคุณก็มาเลือกไปเลยนะครับว่าคุณจะเอาตัวไหน
ยกเว้นตัวสีทองนะครับที่ต้องไปสุ่มเอาอย่างเดียว
ใช่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับตัวสีทอง
นะครับ
ก็ Demi Hero นะครับผมจะเป็นโมเดลของฮีโร่ในเกม Dota 2 นะครับผมมาพร้อมกับหีบอะไรไร้สาระครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมก็มีอยู่5ตัวนะครับมี Crystal Maiden Doom Slark Tiny แล้วก็ Vengeful Spirit นะครับผมถ้าคุณโชคดีคุณก็จะได้ตัวทอง และคุณก็จะได้หีบทอง
ใช่ครับผม
นะแต่ว่าคุณจะเห็นว่าของตอนนี้มันหมดนะครับผมเพราะว่าสินค้าที่เราเคยมีมันมีจำกัดมากนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณโชคดีนะครับเราจะต้องสั่งจากต่างประเทศมาให้คุณนะครับผมจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ3อาทิตย์นะครับผมกว่าจะมาถึงไทยนะครับผมนับจากวันที่สั่งนะครับผม เราจะสั่งหลังจากประกาศผล1อาทิตย์นะครับเพราะว่าต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดคุณจะได้ของเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณปลายเดือนนะครับผมน่าจะนะครับผมปลายเดือนนี้หรือว่าปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแต่ถ้าคุณ
ใช่ครับ แต่ไงก็ได้ของชัวร์แน่นอนครับถึงอาจจะช้าหน่อยครับนิดนึง
ครับผมถ้าช้าสุดๆก็น่าจะได้ประมาณเดือน ธันวาคมนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมกติกาเดิมนะครับผมมีตัวสำรอง2คนตัวจริง1คนนะครับผมตัวสำรองอันดับ2อันดับ1แล้วก็ตัวจริง นะ
ครับผม
ก็ตัวจริงมีเวลา2วันนะครับผมในการมารายงานตัวนะครับผม2วันตัวจริงไม่มาก็ให้ตัวสำรองตามลำดับนะครับผม7วันไม่มีใครมาเลยก็ชวดไป
ใช่ครับผม
ของก็จะเก็บไว้แจกคราวหน้านะครับผม
ซึ่งของคราวนี้นี่อาจจะเป็นยกเลิกเปลี่ยนเป็นรายการอื่นแทนนะครับเนื่องจาก
ใช่ครับเพราะว่ามันแพงค่าส่งนะครับถ้าเกิดก็สั่งแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ของค่อนข้างจะมีน้อยด้วยนะครับ
ครับผม ก็อันนี้เป็นรายชื่อของลูกค้านะครับผมตั้งแต่วันที่1ตุลานะครับผมจนถึงวันที่31ตุลานะครับผม ก็คนแรกก็จะเป็นคุณเชนบลัดนะครับผม LTW นะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นคุณ Epic Lightning นะครับผมรหัสก็จะเป็น103678นะครับผม
Epic นิ่ง
ก็เหมือนเดิมครับเราใช้เว็บ random.org ในการสุ่มนะครับ มาที่ตัวที่1เลยนะครับผมเป็นตัวสำรองอันดับ2ก่อนนะครับก็จะเป็น58650 นะครับผม58650เป็นของคุณ
58650นะครับ
Google นะครับผมของคุณ Google เป็นตัวสำรองอันดับ2นะครับ Google TM นะครับ อ่ะตัวสำรองอันดับ1นะครับ
1 นะครับ
34199 นะครับผม34199 34199เป็นของคุณสุภชา
34199นะครับ 99นะครับ คุณ คุณสวัสดิ์นะครับ
สุชดาปะสุชดา
ก็ สุชดาครับน่าเป็น
สุชดาสุชธา
สุชดามากกว่าครับ
สุชดานะสุชดาภูลสวัสดิ์นะครับผมก็
สวัสดิ์ ได้รับรางวัล
เป็นตัวสำรองอันดับ1นะครับผม
ก็ติดต่อเข้ามานะครับน่าเป็นสินค้า Office Gear นะครับผม
ครับผม 21589นะครับผม21589
เป็นตัวจริงนะครับผม21589
เป็นของคุณสกอร์เปียน TH นะครับผม คุณสกอร์เปียน TH ก็จะเป็นตัวจริงเลยนะครับผมสำหรับ Demi Hero ตัวแรกนะครับผม
Demi Hero ตัวแรกนะครับผม
ก็ยังเหลืออีก2ตัวนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปแจกนะครับผมขอพูดนิดนึงนะครับผมว่าตัวชักบาร์พุชตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็ชักบาร์พุชหลายคนก็ค่อนข้างจะชื่นชอบกันนะครับผมแต่ว่าพอดีว่ามันไม่ได้ขึ้นหน้าแรกนะครับผมหลายคนอาจจะคิดว่ามันหมดเพราะว่าปกติมันหมดตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็ยังมีของอยู่นะครับผมพร้อมส่งภายใน1วันทำการเลยนะครับผมสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยนะครับยกเว้นติดเสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็ตามนี้นะครับลองไปดูรีวิวได้นะครับผมชักบาร์เราทำรีวิวทำวิดีโออะไรไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับมาแจกต่อนะครับผมเป็น
ตัวที่2 นะครับตัวรองอันดับ
ตัวที่ 2นะครับผมของ Demi Hero นะครับผม
2 ก่อนนะครับผม
ครับผม
7862 นะครับ
27862นะครับผม27862 27862เป็นของคุณ
62นะครับ
สกา
สกาเลต
เลตเต้
สกาเลต เต้นะ
มันสเกลเลตเต้อะ อันนั้นแหละครับผมคุณสเกลเลตเต้นะครับผมคุณเป็นตัวสำรองอันดับ2นะครับก็มารายงานตัวด้วยนะครับผม
อะไรกันประมาณนี้แล้วกัน
6470เอ้ย 64780 นะครับผม64780
478 4780 นะครับ
64780นะครับ เป็นคุณแอปสเตอร์ทัสนะครับผมคุณแอปสเตอร์ทัส
ก็จะเป็นตัวรองอันดับ 1 นะครับ
ตัวสำรองอันดับ1นะครับผมของ Demi Hero นะครับผม เราตัวจริงเลยนะครับผม1โอ้โห
10
คนหลังๆเลยเนี่ยคนสุดท้ายแล้ว
ก็จะเห็น เกือบเกือบ
101490 นะครับผม101490
101490 490
101490เป็นของคุณไซเลนไดนะครับผม ทำไมชื่อคุ้นมากเลยคนนี้
คนนี้คุ้นมากครับ
<laughs> คุณไซเลนไดอาจจะคุ้นเพราะว่าเพิ่งเจอไปเมื่อวาน <laughs> คุณไซเลนไดนะครับผมก็เป็นตัวจริงเลยนะครับผมของ
จริง
Demi Hero ตัวที่2นะครับผม
นะครับ
หวังว่าจะดูวิดีโออยู่นะครับเพราะชื่อคุ้นมากเลย คุณไซเลนไดนะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะไปแจกตัวสุดท้ายนะครับผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมเว็บ Get Steam Wallet เหมือนเดิมนะครับผมเราก็ยังขายอยู่นะครับผมมีจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส TrueMoney แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับผมซื้อ Steam Wallet ได้นะครับมีทั้งเงินไทยเงินเหรียญนะครับผมก็แล้วแต่คุณชอบแบบไหนนะครับผมก็เลือกซื้อได้เลยทันทีนะครับผมล็อกอินผ่านทาง
ใช่นะครับผม
Steam ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็ มีสมาชิกอยู่จำนวนหนึ่งแล้วแหละขายได้บ้างเว็บเนี้ยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ขายไปได้บ้างนะครับผมก็มีบัตรขายไปได้จำนวนหนึ่งนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมฮาโลวีนของทาง
เป็น
Steam เขานะมีเกมรถ
ใช่ครับก็ รวมทั้งมีไอเทมใหม่ๆก็มาจะซื้อกับ Get Steam ได้เช่นกันนะครับผม
ใช่ครับผมผู้หีบใหม่อะไรอย่างเงี้ยคุณอยากจะซื้อคุณก็มาซื้อกับ
ใช่ครับ
Get Steam ก็ได้
ก็ Halloween Sale จะลดถึงวันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับมีเกมลดประมาณ400กว่าเกม
ครับมันเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับ
ผมว่าดูไม่ไหวนะคุณก็ไปลองเลือกเอานะครับผมสนใจอะไรก็อย่าลืมถ้าคุณจะซื้อเกมบน
ใช่ครับผม
Steam นะครับผม Get Steam Wallet นะครับผม
ใช่ครับผมหรือว่าติดตามผ่าน Facebook ก็ได้ของ Get Steam Wallet นะครับก็จะมีพวกข่าวสารอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับเกมถูกมานะครับ
ใช่ครับ เราก็จะเหมือนกับโพสต์ข่าวประจำนะครับผมโพสต์เยอะกว่า Dota2 อีกเพราะว่า Dota2 มันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดต นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ตัวสุดท้ายเลยของ Demi Hero นะครับผม
กับตัวของเราอันดับ2ก่อนนะครับ
81565นะครับผม81565
565นะ
81565เป็นของคุณดีโรบินนะครับผมคุณดีโรบินเป็นตัวสำรองอันดับ2นะครับผม
ที่โรบินนะครับ
ตัวสำรองอันดับ1นะครับจะเป็นใคร24865 นะครับผม24865
4865นะครับ 4865 นะครับ
24865 เป็นของคุณ
คุณ อนันตซ่า
อันซาซ่าอันน่าจะอนันซาซ่าแหละอนันซาซ่านะครับผมอนันซาซ่า3นะครับก็จะเป็น Official Gear นะครับอันนี้
ใช่ครับผม
ก็อนันซาซ่า3นะครับก็ติดต่อมาด้วยนะครับเป็นตัวสำรองอันดับ1เลยนะครับผมของ Demi Hero อันนี้ตัวจริงแล้วนะ
รู้สึกคนนี้จะซื้อ Demi Hero เหมือนกันนะครับ
อ้าวเจริญ
แต่ซื้อไป2ตัวมั้งครับยังไงก็อยากได้ตัวอื่นก็ติดต่อมาเพิ่มแล้วกัน
อ๋อ ครับ อยากได้ตัวทองก็ติดต่อมา
เขาอาจจะได้แล้วเปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน47451 นะครับผม47451
451นะครับ
47451 นะครับผมเป็นของคุณ Adobe AES
51 นะครับ โอ้โห คนนี้ผมก็ไม่น่าจะพลาดอ่ะ <laughs> คนนี้นี่
ทำไมต้องเป็น Adobe AE อะไรเนี่ย CS6
เวอร์ชันใหม่ของ
ไม่รู้ไง
CS6 นะ
อ๋อ
อันนี้ผมก็ไม่รู้กันแต่คนนี้ก็ น่าจะนั่นแหละน่าจะไม่พลาดแหละครับ
อ๋อแล้วไอ้คนเมื่อกี้ <laughs> อนันต์นันซ่าอะไรนะโอเคครับคุณ Adobe AE CS6 นะครับผมเป็นตัวจริงเลยนะครับผมของ Demi Hero ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวที่ท้ายนะครับ ก็ยังไงก็ทั้ง3คนก็ติดต่อมานะครับแล้วรวมทั้งตัวสำรองด้วย
ครับผมอย่าลืมนะครับผมมีเวลาตัวจริงมีเวลาแค่2วันนะครับคุณรีบดูแล้วก็ติดต่อมานะครับ2วันก็คือน่าจะ2วันนับจากปล่อยวิดีโอออกไป
ใช่ครับผม
ก็เหมือน3 วันนั่นแหละเรานับบวกไปอีก2นะ คิดว่าดูกันแหละส่วนใหญ่เพราะว่าเราก็ประกาศต้นเดือนอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับผมสำหรับ Demi Hero ก็จบลงตรงนี้แต่ว่าของรางวัลเดือนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษ
แน่นอนครับเป็นของที่
พิเศษแน่นอนนะเพราะว่าผมก็อยากได้เหมือนกันผมก็จะสั่งมาใช้เองเหมือนกันครับของรางวัลที่จะแจกเดือนหน้านะครับผมเป็นกระเป๋านะครับผม กระเป๋า ดองกี้นะครับผมจากวีเดอร์ไฟนะเป็น ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไงเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็จะสั่งมาเหมือนกันเดี๋ยวผมได้มาแล้วผมมารีวิวให้ดูนะครับเราก็จะแจกกระเป๋าลูกนี้แหละครับผม แจกทั้งหมด2ลูก2 ใบนะครับผมก็จะมีแจกสีนี้อันนึง
นะครับ
แล้วก็สีนี้อันนึงนะครับผมว่าคงไม่มีใครอยากได้สีดำนะครับ อันนี้ไม่รู้นะแต่เราแจก2สีนี้นะครับ
นะครับ เป็นล็อกสีนะครับก็จะมาเลือกสีไม่ได้
ก็จะล็อกสีไปเลยนะครับผมคุณโชคดีได้อันไหนก็เอาไปนะครับนอกยกเว้นว่า ไปคุยกันเองโหมันจะอะไรขนาดนั้นแลกกันเองอันนี้คงยากนะครับแต่ว่าเราก็น่าจะล็อกสีไปเลยนะครับผมก็มี2สีนี้นะครับก็แล้วแต่ความโชคดีของคุณนะว่าคุณจะได้สีไหน กระเป๋านี้มันจะเป็นกระเป๋า คือมันดูเหมือนเล็กนะครับเห็นมือคนไหมครับเห็นมือคนไหมครับ อันนี้คือมือฝรั่งนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีวิดีโอให้ดูนะครับ
กระเป๋ามันใหญ่มากนะครับ คุณอย่าคิดว่ามันเล็กนะครับ
แต่กระเป๋านี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่แบบเนื้อค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ฝาสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ
ใช่ครับ แต่คุณคงไม่ได้เปลี่ยนหรอกครับฝา นี่กระเป๋าประมาณนี้นะครับ ใส่โน้ตบุ๊กน่าจะใส่คือนี่ใส่โน้ตบุ๊กเลยนะ เห็นไหมเห็นมือถือเนี่ยโน้ตบุ๊กขาวๆเนี่ยใส่โน้ตบุ๊กเลยนะครับนี่ คือใส่โน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ กระเป๋ามันใหญ่มากครับ ก็เหมาะสำหรับใส่ไปเรียนอะไรเงี้ยเนาะใช้แทนกระเป๋าไปได้เลยนะครับผมเป็นลาย Donkey นะเราก็เลือกลายไม่ได้จริงๆมันมีหลายลายมากนะครับผมแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับ Dota 2 เนี่ยมันก็จะมีแต่ Donkey นะครับ มันจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูวิดีโอแบบ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมเบาเสียงหน่อย มันก็จะเป็นเนี่ยครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ กระเป๋าครับ มันมาหือมามากนะครับผม คุณอาจจะคิดว่ามันเล็กนะครับ แต่มันใหญ่มาก แต่มันจะมีหลายลายนะครับผม แต่เราเอาเฉพาะลายที่เป็นของ Donkey มาเท่านั้น
ใช่ครับผม
เนี่ย เดี๋ยวผมได้มายังไง ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม กระเป๋าลูกนี้นะครับ ดูแล้วมันน่าจะใส่อะไรได้หลายอย่างมาก แต่ถ้าเป็นสาวๆตัวเล็กๆนี่ <laughs> น่าจะไม่ไหวนะใหญ่มากเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม รางวัลที่จะแจกเดือนหน้า เป็นกระเป๋าลูกนี้2ลูกนะครับผม ราคามันอยู่ที่ลูกเท่าไหร่อ่ะ45 เหรียญนะครับผม ราคาเท่าชักบางเลย
ก็ตก
นะ
2,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ รวมภาษีรวมอะไรนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม แต่กระเป๋าตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เราไม่รับ pre-order นะครับผม
ใช่ครับไม่รับ
เราไม่รับ pre-order นะครับ คุณไม่ต้องมา
ไม่มีจำหน่ายไม่มีการจำหน่ายแน่นอนนะครับ
ไม่ต้องมาสั่งเราให้เราสั่งฝากซื้อนะครับ ไม่มีนะครับผม เราไม่อยากซีเรียสเรื่องภาษีมากนะครับ เราสั่งเยอะๆเดี๋ยวจะโดนภาษีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้นะครับผมสำหรับรางวัลเดือนตุลาคมเดือนหน้าก็รอลุ้นเดี๋ยวโปสเตอร์น่าจะขึ้นภายในอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่แล้วครับผมโอเคครับ
สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ